ไปค่ะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปแล้วก็ซื้อตั๋วไปแล้ว10ใบ
ซื้อไปแล้วซื้อไปแล้ว
10รอบ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ไปแน่
เจอกันแบร์เขาถามว่าเหตุการณ์ bad day ทริปนี้มีไหม
สำหรับทริปนี้เหรอ หรือว่า overall อ่ะ
น่าจะทริปนี้นะ
ไม่มีเนาะ
ไม่มีอ่ะ We are
In
in
Saint-Tropez
Saint-Tropez คือคิดถึงลูกๆมากครับเมื่อคืนฝันถึงเลย อยากกลับไปกอดมากเลยทริปนี้ต้องบอกว่าสนุกไหมก็สนุกนะครับ แต่สบายมากกว่าครับทริปนี้คุณเขาเป็นคนจัดเตรียมนะฮะอย่างที่บอกก็คือทริปนี้เป็นของเขาเป็น
สบีเป็นคนขับรถ
โอ้สบายอยู่แล้ว สนุกไหมสนุกสบายไหมสบายมาก <laughs> ผมยังไม่แน่ใจเลยครับเพราะว่า ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะถ่ายแต่ว่าพอป่วยปุ๊บก็แบบมันก็หายไปหลายอย่างอะแล้วก็ไม่ได้เก็บหมด เขาถามว่าจะลงแลนด์มาร์กไหม
อ๋อ ลง อาจจะเก็บไม่ได้หมด
มันหายไปหลายวันเลยอะ นี่ยังเสียงยังอู้อี้อยู่เลยครับ คืออากาศที่นี่ดีมากนะคือแบบไม่ร้อนไม่หนาวหนาวแหละ
หนาว
ไม่หนาวคือถ้าเราอยู่บนที่โรงแรมเนี่ยมันก็จะแบบที่สูงหน่อยมันก็จะเย็นแต่ว่าตอนนี้มันก็โอเค
คือพอโดนแดดอะมันโอเค แต่ว่าพอแบบเจอลมอะลมก็เย็นอยู่นะ
เย็น แต่ว่าที่ป่วยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า ลงน้ำมั้ง
ไม่
ไม่ป่วยก่อนเองเนาะ
ป่วยก่อน
เป็นเพราะอะไรไม่รู้แหละ
ปิดป่วยที่สเปนอะ
ไปไหนต่อถามว่าไปไหนต่อบี
วันนี้เหรอ
ไม่เขาบอกว่าทริปนี้
ก็เดี๋ยวเราจะไปโคบองต่อค่ะ ยังไม่จบง่ายๆ
ไป อีกไกลครับ ยังไม่จบ รูปค้างเต็มเลยอะลงตามไม่ทันแล้วมีเยอะนะ บ๊ายบาย